ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โบราณสถานเขาคลังนอกครับซึ่งเป็นหนึ่งในเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพซึ่งตอนนี้ได้เป็นมรดกโลกเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวศรีเทพและก็ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างมากครับก็มีการจัดพิธีในส่วนของฉลองนะฮะการที่เขาคลังนอกและรวมไปถึงอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนี้ได้เป็นมรดกโลกแล้วนะครับ ในส่วนรายละเอียดของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพรวมไปถึงเขาคลังนอกนั้นจะมีอะไรเดี๋ยวติดตามรายละเอียดในรายการข่าวชัดประเด็นจริงครับ สำหรับโบราณสถานเขาคลังนอกนี่เป็นเจดีย์ในพุทธศาสนานะสมัยทวารวดีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและตั้งอยู่นอกเมืองโบราณศรีเทพด้านทิศเหนือมีขนาดกว้างลาดละหกสิบสี่เมตรครับสูงประมาณยี่สิบเมตรประกอบด้วยชุดฐานบัวแบบทวารวดีก่อด้วยศิลาแลงซ้อนกันสองชุด มีบันไดขึ้นลงสี่ด้านที่ฐานยังประกอบด้วยอาคารจำลองซึ่งเป็นงานศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดีย ชุดฐานนี้รองรับส่วนที่สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ทรงระฆังหรือว่าโอคว่ำมีลานทักษิณล้อมรอบและพบหลักฐานการสร้างระเบียงรอบเจดีย์ด้วย จากการขุดค้นทางโบราณคดีเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดได้พบพุทธรูปปางแสดงธรรมหนึ่งองค์นอกจากเจดีย์ประธานแล้วยังพบเจดีย์ตั้งอยู่ในแนวแกนทิศทั้งสี่เรียงตัวกันทิศละสามองค์อันเป็นแผนผังมณฑลจักรวาล ซึ่งมีเจดีย์เขาคลังนอกเป็นศูนย์กลาง ตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาแบบมหายาน จากรูปแบบสถาปัตยกรรมโบราณวัตถุที่พบสันนิษฐานว่าโบราณสถานเขาคลังนอก สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่สิบสี่ และใช้งานต่อเนื่องมาจนถึงพุทธศตวรรษที่สิบเก้า กรมศิลปากรได้มีการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานเขาคลังนอกในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่แปดสิบ ตอนที่ยี่สิบเก้าลงวันที่ยี่สิบหกมีนาราวเนื้อที่ประมาณสิบสี่ไร่หนึ่งงาน นี่ก็คือเป็น ความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวไทยนะครับที่มีโบราณสถาน ที่อยู่ในประเทศไทยได้ประกาศเป็นมรดกโลกครับ สำหรับการขุดศึกษาโบราณคดีในสถานเขาคลังนอกในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพกรมศิลปากรได้ดำเนินการศึกษาทางโบราณคดีเนินโบราณสถานเขาคลังนอกซึ่งตั้งอยู่ในนอกเมืองโบราณศรีเทพทางด้านทิศเหนือ มีลักษณะเป็นเนินหินขนาดใหญ่คล้ายภูเขา มีขนาดกว้างประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสูงประมาณสามสิบเมตรมีต้นไม้และวัชพืชขึ้นหนาทึบ มีเศษอิฐและหินศิลาแลงกระจายอยู่ทั่วบริเวณเนิน เทคนิคการขุดศึกษาโบราณคดีใช้วิธีการวางผังระบบราสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด สองคูณสอง เมตร ครอบคลุมพื้นที่เนินโบราณสถาน จากนั้นใช้วิธีขุดหลุมตรวจสอบยาวขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร เพื่อขุดศึกษาลักษณะ ชั้นดินและขุดหนึ่งกริดเว้นหนึ่งกริดเป็นแนวยาวจากล่างขึ้นบนท่านผู้ชมครับนี่คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ แล้วก็ด้านหลังผมก็คือเขาคลังนอกครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่มีการขุดพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ซึ่งตรงจุดนี้เองหลังจากที่มีการขุดพบก็จะปรากฏว่าเนินหินที่เดิมทีเป็นเนินหินและมีต้นไม้ปกคลุม ตอนนี้ได้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นโบราณคดีที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย จนได้ประกาศเป็นมรดกโลกครับ นี่ก็คือความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวศรีเทพที่มีสถานที่แห่งหนึ่งครับที่ได้ถูกบรรจุเป็นมรดกโลก ก็มีทำให้ประชาชนในพื้นที่นะฮะสามารถที่จะมีเศรษฐกิจฟื้นตัวได้ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าประชาชนหรือประชาชนในรอบบริเวณ สถานที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งเดียวที่สำคัญที่สุดในอำเภอศรีเทพนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาเที่ยวนะฮะถ้าอยากจะเห็นในส่วนของบรรยากาศ ครบๆแบบเต็มๆจริงก็ไปทั้งสองที่ครับคือหนึ่งอุทยานแห่งชาตินะฮะ ศรีเทพนะก็จะมีเขาคลังในซึ่งบริเวณเข้าไปในอุทยานก็จะมีเสียค่าบำรุงอุทยานคนละยี่สิบบาทถ้ามีการนำรถยนต์เข้าไปก็จะเสียค่าจอดรถคันละห้าสิบบาทครับเป็นค่าบำรุงอุทยานแต่สำหรับพี่น้องประชาชนเองนะที่ไม่มีเวลามากนะก็ไม่ได้เข้าไปในอุทยานนะฮะก็สามารถแวะมาที่เขาคลังนอกครับซึ่งก็มีโบราณสถานที่สมบูรณ์ที่สุดก็ว่าได้และมีการขุดพบแล้วก็มีอายุไล่เลี่ยกันนะฮะในกับเขาคลังในซึ่งมีการก่อสร้างพร้อมๆกันก็คือทศวรรษที่สิบสี่นะฮะก็มีอายุราว หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแล้วนะครับสำหรับอุทยานแห่งชาติศรีเทพเขาคลังนอกและเขาคลังในด้านหลังของเราก็คือเขาคลังนอกครับเขาคลังนอกเดิมทีบริเวณแห่งนี้ที่เรายืนอยู่ที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ก็จะมีต้นไม้ปกคลุมขึ้นไปแล้วก็เป็นเนินหินเป็นเนินภูเขา หลังจากที่กรมศิลปากรและอุทยานเองได้มีการสำรวจในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มีการสำรวจเป็นทีละตารางเมตรตารางเมตรไปนะฮะจากเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับหลังจากมีการสำรวจขุดพบก็ปรากฏว่าพบวัตถุโบราณที่สำคัญและสมบูรณ์ที่สุดก็ว่าได้นะในประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็น เรียกว่าเขาคลังนอกนั่นเองครับนี่คือส่วนหนึ่ง แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดเพชรบูรณ์ครับนอกจากเขาข้างนอกและเขาข้างในครับท่านผู้ชมที่เดินทางมาจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็อย่าลืมนะครับที่จะเดินทางไปกราบพระที่วัดพระวรราชาธินัดดามาตุก็ถือว่าเป็นวัดอีกหนึ่งวัดนะฮะที่มีหลวงพ่อศรีเทพมิ่งมงคลเมืองนะฮะซึ่งเป็นพระหลวงพ่อเจ้าวาดองค์เดิมนะฮะได้รับประทานจากเจ้าเมืองศรีเทพองค์ล่าสุดตอนนี้ก็มีการก่อสร้างเคหสถานรวมไปถึงพระนอนที่องค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือสำหรับท่านผู้ชมที่เดินทางมาแล้วก็แวะเดินทางไปได้ครับที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับซึ่งทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงจะเก็บภาพบรรยากาศที่วัด พระวรราชาธินัดดามาตุมาให้ท่านผู้ชมได้เยี่ยมชมกันครับ
ข้าพเจ้าอาตมาภาพในนามผู้ช่วยวัดพระวรราชาธินัดดามาตุอาตมาพระครูปริยัติภาพรมหาวินัย ที่มีหลวงพ่อเนรพระภาวนามังคลาจารย์เป็นเจ้าวาดวัดพระวรราชาธินัดดามาตุได้รับชมได้รับฟังในรายการนี้ให้ทุกท่านได้รู้จักวัดพระวรราชาแล้วให้ทุกท่านได้ มีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตมาเที่ยวเขาคลังนอกอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ แล้วก็เป็นมรดกโลกแวะมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำริดสำเร็จสมปรารถนาหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองหลวงพ่อพระนอนในโบสถ วัดพระวรสักครั้งหนึ่งในชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรืองขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยคือสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ทั้งปวงจงมาเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามทรงให้ญาติโยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินก็เจริญพร
สาธุครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นการพูดคุยกับพระครูปริยัติธีราภรณ์ มหาวินัยฮะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระวร ราชาธินัดดามาตุเองก็เป็นตัวแทนพระเดชพระคุณกับหลวงพ่อเนรครับมาให้ข้อมูลรายละเอียดความเป็นมาของวัดพระวรราชาธินัดดามาตุรวมไปถึงประวัติความเป็นมาของพ่อหลวงพ่อเนรแบบละเอียดเลยครับนะฮะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ในวัดพระวรราชาธินัดดามาตุว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยเองอยากมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอยากได้บุญได้กุศลถ้ามาเที่ยวอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ก็อย่าลืมมาที่วัดแห่งนี้ครับวัดพระวรราชาธินัดดามาตุครับยินดีต้อนรับเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสวัสดีครับ ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะฮะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงครับสวัสดีครับ